นี่มาทำอ่อมหมูนะคะ ใส่น้ำปลา
อืม
เลี้ยงใส่เริ่มแรกเลยใส่น้ำปลา ใส่
ซอส
อะไรซอส ใส่ซีอิ๊วขาว
ชิม
ใส่ชูรสใส่เกลือ ปลาร้ามาใส่ด้วยมันจะได้อร่อย นะคะ ใส่เกลือด้วยนะ เราลวนหมูให้สุกก่อน เอาดิ
เดี๋ยวเอาน้ำใส่หน่อยที
มาเดี๋ยวให้มันสุกๆให้มัน พอแห้งๆมันจะได้หอมๆเดี๋ยวถึงเอาน้ำใส่มันจะได้แซ่บๆ
อืม
แซ่บบ่พี่น้องอ่ะ น้ำล้างครกใส่ เอาผักชีมาซอยใส่ผักชีซื้อมาเยอะแยะต้นหอมเยอะแยะ ชีในครัว
ซื้ออยู่นี่แหละเออใส่
ใช่ไหม ผักพวกเรานะ
เออ
ปลาร้ามานิดนึง เกลือก็ได้เกลือ เกลือโอเค โอ้ยบ่ค่อยดีวะ
นี่ดิ
พอแบบ
ที่มันใส่หลายได้หรอ
เอ๊ะ ให้หม้อมันเดือดก่อน
อืม
ไฟเอื้อนนะไอ ลมมันพัด มันจะแซ่บเลย
อืม
แต่หมูมันยังไม่สุกเดี๋ยวให้มันหมูมัน เดี๋ยวหมูจะสุกแล้วให้มันเปื่อยนิดนึงแล้วค่อยเอาผักลง เอาผักลงเลย โอ้
กินข้าวกับปูไหม
ไม่
ฮะ
เป็นแต่แซ่บแท้พี่น้อง มาเด้อ มากินอ่อมหมูสามชั้นนำกันจ้า เสร็จเรียบร้อย ผัดพอสลดพอนะคะ นี่จ้า ได้แล้วนะคะ อ่อมหมูสามชั้น ใส่ผักชี ใส่ผักต้นหอม ใส่ใบแมงลัก ผักอีตู่บ้านเฮาน่ะ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้า ปิดไฟแล้ว พร้อมขึ้นโต๊ะนะคะ จ้า อร่อยนะคะ